ผ่านวันวานด้วยภาคเพียรใฝ่เรียนรู้ มุ่งหน้าสู่เส้นทางครูสร้างสรรค์ ทอด้วยรักถักด้วยใจสายสัมพันธ์ หวังปลูกปั้นเด็กไทยให้เก่งดี เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันอย่างมั่นคง คุณครูบังอรศรีเนตร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ 5 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนา อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านค้อทอง จังหวัดอุบลราชธานี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกำแพง จังหวัดศรีสะเกษ ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครู อุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ คุณครูบังอรศรีเนตร เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2534 ณ โรงเรียนนครศรีลำดวนวิทยา อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ โดยปฏิบัติหน้าที่สอน และได้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายวิชาการ หัวหน้าฝ่ายแผนงานและงบประมาณ และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป พุทธศักราช 2553 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยปฏิบัติหน้าที่สอน และได้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายวิชาการ ตั้งแต่พุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบัน หลักในการทำงาน รักที่จะทำงาน และรักในงานที่ทำ คุณครูบังอรศรีเนตร ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ทุ่มเทเสียสละ ทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ ในการสอนลูกศิษย์จนประสบผลสำเร็จ และร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จนทำให้มีผลงานคุณภาพเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่อง
เรียนท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ กับผมนายสัมพันธ์ไทยสวง ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ ในนามคณะครูบุคลากรและนักเรียนของโรงเรียน ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูบังอรศรีเนตรที่ได้เกษียณอายุราชการในปีนี้ คุณครูบังอรศรีเนตรเป็นคุณครูที่เป็นคุณครูมืออาชีพ ที่ได้ดูแลโรงเรียนของเรา โดยเฉพาะงานวิชาการ ท่านได้ทุ่มเทดูแล งานวิชาการของโรงเรียนได้ดีมาตลอด เป็นครูที่เสียสละให้กับนักเรียนสร้างผลงานอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดนี้ ก็ขอให้คุณครูบังอรศรีเนตรเกษียณอายุราชการ และก็ ไป ออกไปดำเนินชีวิตนะครับ โดยการให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆหลานๆนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตลอดไปครับ
ในโอกาสที่พี่ออนจะเกษียณอายุราชการ ก็ขอให้พี่ออนนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขทำในสิ่งที่อยากทำนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากรองอ้อย
ครับเนื่องในโอกาสที่คุณครูบังอร ศรีเนตรนะครับ จะได้ถึงวาระของการทำงานรับราชการมาจนถึงโค้งสุดท้ายก็คือ 60 ปีนะครับ ถึงวัยอันจะเกษียณอายุราชการ พูดถึงคุณครูบังอร คุณครูบังอรเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะ การสอนภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งหาคนที่จะเทียบท่านได้ยาก เพราะท่านมีความลึกซึ้งในเนื้อหาสาระในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนหลายๆรุ่น นักเรียนก็ได้ชื่นชม และก็ได้นำความรู้ที่คุณครูได้อบรมสั่งสอนไปใช้ให้เกิดประโยชน์และไปประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดีสำหรับงานในฝ่ายวิชาการนั้น คุณครูบังอรศรีเนตรเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการที่หาคนเปรียบเทียบได้ยากมาก เนื่องจากว่าคุณครูบังอรนั้นเป็นผู้นำทางวิชาการอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเรื่องของงานทะเบียน คุณครูบังอรนั้นได้มีความรู้ที่แตกฉานในเรื่องของงานทะเบียนและงานวิชาการในทุกๆเรื่อง และได้อบรมให้ความรู้แนะนำน้องๆในฝ่ายได้เป็นอย่างดี ในการทำงานทุกๆด้านนั้น เห็นควรที่จะเอาคุณครูบังอรหรือพี่บังอรที่น้องๆเรียกว่าพี่ออนพี่ออนนั้นเอาไปเป็นแบบอย่างให้ กับตัวเองในการปฏิบัติงานในการปฏิบัติหน้าที่ สุดท้ายนี้ เมื่อถึงฝั่ง 60 ปี โค้งสุดท้ายของการรับราชการก็อยากจะฝากให้พี่บังออนนะครับ พี่อันเป็นสุดที่รักของน้องๆได้ดูแล รักษาสุขภาพตัวเองให้เข้มแข็งและก็แข็งแรงอยู่ตลอดไป รักและเคารพพี่อ่อนตลอดเวลานะครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์บังอรศรีเนตรนะครับ ที่ได้เข้าสู่เส้นชัยแห่งการเกษียณอย่างสมบูรณ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ อาจารย์มุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนานักเรียน พัฒนางานมาโดยตลอด เชื่อมั่นว่าลูกศิษย์ทุกๆรุ่นนะครับ ลูกศิษย์ทุกๆคนยังคงคิดถึงนึกถึงทุกๆคำสอนทุกๆคำแนะนำดีๆ ที่อาจารย์ได้คอยมีให้ลูกศิษย์เสมอมานะครับ ในโอกาสที่อาจารย์เกษียณอายุราชการนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนบารมีของสมเด็จย่านะครับ ได้อำนวยอวยพรให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพลังแรงกายแรงใจ ที่จะทำในสิ่งที่อาจารย์รักนะครับ ในช่วงชีวิตหลังจากการเกษียณอายุราชการนะครับ ตลอดจนได้เฝ้าดูนะครับ ลูกศิษย์ทุกๆรุ่นที่อาจารย์ได้สอนนะครับ ได้เติบโต และได้นำสิ่งดีๆ ที่อาจารย์ได้มอบให้นะครับ ส่งต่อสู่สังคมต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายอรรถพลวิรุณพันธ์นะครับเป็น ศิษย์เก่าสวสกรุ่นที่12นะครับ ก็เนื่องในโอกาสของวาระของการเกษียณอายุราชการของคุณครูบังออนนะครับก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณครูนะครับขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณนี้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูบังออนนะครับตอน อยู่ม.ปลาย นะครับณเวลานั้นเนี่ยณช่วงนั้นก็คือได้เรียนกับคุณครูรู้สึกตอนแรกเลยคือรู้สึกเกรงนะครับเพราะว่าคุณครูจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเคร่งในเรื่องของการเรียนนะครับแล้วก็ระเบียบวินัยเป็นอย่างมากนะครับจำได้เลยตอนนั้น แล้วก็คุณครู ไม่เพียงแต่ที่จะให้ความรู้ในเรื่องของวิชาการแล้วคุณครูยังให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ วิธีการปรับตัวต่างๆนะครับจนนำมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนแล้วก็จนมาถึงเรื่องของการทำงานนะครับก็ยัง จำคำสอนนะครับของคุณครูได้เสมอนะครับในโอกาสนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณครูครับแล้วก็ ผมก็จะรักและคิดถึงคุณครูเสมอครับขอบคุณครับ
ดีค่ะคุณครูบังออนขอให้คุณครูบังออนโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้ครูบังออนมีความสุขกับวัยเกษียณนะคะ แล้วก็ขอให้คุณครูบังออนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่ให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำกับพวกหนูมากๆนะคะ
และที่สำคัญต้องขอบคุณคุณครูบังออนที่มีลุคนิ่งๆให้พวกเราตั้งใจเรียนอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ
Happy
อะไรที่อยากบอกครูบอลไหมครับ
ก็ขอให้คุณครูบังออนนะคะ ก็แบบสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ถ้าจบจากนี้ไปก็แบบมีเงินใช้เรื่อยๆ มีเงินใช้เยอะอย่ามีการขัดสนเรื่องเงิน ขอให้รวยๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะสุขภาพจิตหรือสุขภาพร่างกาย ค่ะ
เราเหรอครับ
ขอให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ ในวันเกษียณก็ขอให้ครูบางชีวิตเกษียณครูบอมีแต่ความสุขยิ้มเยอะๆ กินข้าวอร่อยทุกวันค่ะ
รักครูค่ะ
ขอให้ครู สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอสามคำให้ครูบังออนหน่อยครับ
เท่นิ่งเงียบ
Love คุณครูนะครับ
ครู
นะ
แล้วก็มีอะไรอยากบอกครูบังออนไหมครับ
คือคิดถึงเสมอค่ะ
ขอสามคำให้ครูบังออนหน่อย
ดีที่สุดค่ะ
ขอสามคำให้ครูบังออนหน่อยครับ
อย่าไปหยองค่ะ
ขอสามคำให้ครูบังออนหน่อยครับ
คิดถึงมาก
รักนะคะ
ขอสามคำให้ครูบังออนหน่อยครับ
รักและคิดถึงค่ะ
ขอสามคำให้ครูบังออนหน่อยครับ
โชคดีครับ
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมไม่ลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำ รักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน